สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐ นาย Apisit Nuklib ผมจบมาจากวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี ในสาขาวิชา คอมพิวเตอร์กราฟิกครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวลครับ ในคณะสาขาวิชา เทคโนโลยีสื่อสารมวลชนครับ ก็ความสามารถพิเศษของผมก็คือ การเต้น B-boy ครับ การเต้น B-boy คือการแสดงตัวตนของผมครับ ก็ สิ่งที่ผมชอบครับ คือเรื่องของความรักครับ การที่จะได้ดูแลใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ หรือว่า แฟนของเรานะครับ มัน เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ทำให้ผม หาที่เปรียบไม่ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบ ก็คือ การรอคอยครับ การที่จะรอคอยอะไรนานๆ หรือการถูกปฏิเสธ การโดนเมินใส่ มันเป็นสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดครับ ส่วน ลักษณะนิสัยของผมนะครับ ก็ ขี้เล่นนะครับ แต่ ก็ขี้หงุดหงิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นคนโมโหร้ายครับ แต่ก็ ไม่เคยโมโหใส่คนที่ เรารักนะครับ